คนที่คุณกำลังคิดถึงคนที่อยู่ในใจ คุณอยากจะรู้ใช่ไหมคะว่าเขาใช่เนื้อคู่ของคุณไหม คุณและเขาเนี่ยจะได้มีโอกาสครองคู่กันหรือได้ครองรักกันไหมในอนาคตข้างหน้า จากหน้าไพ่นี้เลยนะคะ อยากจะบอกว่ามันมีโอกาสมากค่ะ แต่อาจต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะ จากไพ่6ไม้เท้าใบแรกเนี่ยนะคะไพ่ก็บอกเลยว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะคะในอนาคต แต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะ ถ้าหากว่าตอนนี้มันดูเงียบๆหรือบางคนก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตหรืออาจจะเงียบหายกันไปบ้างนะคะ แต่คุณจงเชื่อเถอะค่ะว่าสักวันหนึ่งนะคะ คุณและเขาเนี่ยจะได้กลับมาเจอกันแน่นอน ในวันที่ตัวเขาเองเนี่ยก็มีความพร้อมทุกอย่างที่จะมอบให้คุณได้อย่างที่คุณต้องการเลยนะคะ แต่ในตอนนี้เนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวกันอยู่นะคะ ในช่วงเวลาที่คุณและเขาจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงวัยเลข4เลข5หรือเป็นช่วงที่อยู่ในบั้นปลายของชีวิตเลยก็ว่าได้นะ แต่อยากจะบอกว่าในช่วงเวลานั้นนะคะ ทั้งคุณและเขาเนี่ยจะได้ใช้ชีวิตด้วยความรักและความเข้าใจกันเป็นอย่างดี เรียกได้ว่ามีความสุขด้วยกันไปจนตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะ